คุณผู้ชมครับไปดูในเรื่องของปัญหายาเสพติดกันบ้างล่าสุดนะครับทางกองกำลังผาเมืองนะฮะมีการปะทะกับแก๊งค้ายาเสพติดข้ามชาติบริเวณชายแดนด้านอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายโดยฝั่งตรงข้ามนะครับเสียชีวิตจากการปะทะเนี่ยแปดรายและก็สามารถยึดยาบ้าได้สี่ล้านห้าแสนเม็ดครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมครับพลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองนะครับท่านเองเนี่ยได้เดินทางไปตรวจจุดเกิดเหตุบนพื้นที่ป่าบนดอยสูงเขตบ้านต้นม่วงตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย หลังเมื่อคืนที่ผ่านมาครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามเนี่ยได้ได้ ได้มีการปะทะกับกองกำลังคุ้มกันและก็กลุ่มลำเลียงยาเสพติดขณะทำการออกลาดตระเวนตามพื้นที่แนวชายแดนไทยเมียนมา พอมาถึงจุดเกิดเหตุครับพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยกว่าสิบคนมีการพกอาวุธประจำกายและก็แบกเป้สัมภาระ เดินลัดเลาะมาตามแนวป่าตามตะเข็บแนวชายแดนครับเจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณให้หยุดเพื่อขอตรวจค้น แต่ฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ใช้อาวุธปืนนานาชนิดนะครับยิงกระหน่ำใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดเส้นทางการหลบหนีจึงเกิดการยิงต่อสู้กันนานประมาณสิบนาที เมื่อเหตุการณ์สงบลงนะครับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยปลอดภัยทุกนาย ตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับพบร่างของกองกำลังคุ้มกันและผู้ลำเลียงยาเสพติดนะครับนอนเสียชีวิตแปดศพ และก็ยังพบเป้บรรจุยาเสพติดนะครับสี่สิบห้าเป้รวมยาบ้าทั้งหมดนะครับที่สามารถยึดได้อยู่ที่สี่ล้านห้าแสนเม็ด
ค่ะทางด้านผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองนะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าเมื่อช่วงเข้าเมื่อช่วงเข้าสู่ฤดูแล้งโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นมาทางกองกำลังผาเมืองก็ได้สั่งการให้หน่วยที่ประจำการในพื้นที่ชายแดนทุกหน่วยเพิ่มความถี่ในการนำกำลังพลออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจและซุ่มโจมตีเพื่อที่จะสกัดกั้นยาเสพติดที่บริเวณชายแดนให้ได้มากที่สุดค่ะซึ่งในรอบเดือนนี้นะคะก็มีการสกัดจับกุมยาเสพติดได้จำนวนมากเป็นผลมาจากการเพิ่มความถี่ในการออกปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนของกำลังเจ้าหน้าที่กองกำลังผาเมืองนั่นเองนะคะ
ครับแม่ก็